สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบพาท่านผู้ชมมาชมการปลูกผักพายนอกฤดูของคุณทวีประมา ซึ่งเป็น smart farmer ต้นแบบของอำเภอวาริน ซึ่งมาดูกันสิว่าเขามีวิธีการปลูกเทคนิคอะไรดีๆ ที่สามารถเก็บผักพายขายได้ตลอดทั้งปี จะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับคุณทวีบัวมา smart farmer ต้นแบบของเรานะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณทวีค่ะอยากให้คุณทวีอ่าเล่าที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงถึงได้มาทำผักพายนอกฤดูได้คะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อ จะเล่าเมื่อก่อนนะครับ ก็อยู่เป็นช่างเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทำงานอยู่ เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่บริษัทโคราชเดนกิ แล้วก็ทำอยู่นั่นประมาณ หกปีนะครับ ก็เลย ในจิตใจเราก็เคยทำการเกษตรมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ ชอบการเกษตรก็หันมาศึกษาการการเกษตร
ค่ะ
เริ่มแรกก็ ดั้งเดิมก็ปลูกแต่ข้าว แล้วก็มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ ทำนาโดยวิธีที่ทำแต่ข้าวอย่างเดียวนะครับ ก็เลยหันมา
ค่ะ
ทำการเกษตรผสมผสานนะครับ
ค่ะ
ก็มาปลูกลองปลูกผักพายดูนะครับ ตอนแรกก็ปลูกพื้นที่ในพื้นที่เจ็ดสิบตารางเมตรนะครับ มาทดลองปลูก
ค่ะ
ก็ได้ผลนะครับ ก็ทำมาสักสองสามปีได้ผลดีแต่มันมันไม่ได้ทำใน
อืมค่ะทำ
ตลอดนะครับไม่ได้ทำได้ตลอด ก็เลยมาคิดค้นในการทำนอกฤดูนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ในที่เราเป็นช่างไฟอยู่แล้ว ก็เอา เอาลองใช้ไฟส่องดูนะครับ ก็ได้ผลครับ
ค่ะ อ๋อท่านผู้ชมอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการปลูกผักพายนอกฤดูทำกันยังไงตามคุณทวีไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่แปลงปลูกผักพายนอกฤดูของคุณทวีแล้วนะคะ อยากให้คุณทวีเอาบอกวิธีการปลูกว่าเริ่มต้นจะทำยังไงคะ
อ๋อครับ ผักพายนอกฤดูก็ ทำเหมือนกับในฤดูนะครับ ก็มีการ ไถแล้วก็คาด
ค่ะ
พอเป็นตมให้เสมอนะครับ ปรับดินให้ให้เสมอ
ค่ะ
แล้วก็หว่านด้วยเมล็ดพันธุ์ หว่านในพื้นที่หนึ่งงานก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ สองกิโลครับ
ค่ะ
ต่อหนึ่งงานนะครับ ก็หว่าน ทิ้งไว้หนึ่งคืน ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็ เอาน้ำ เอาน้ำใส่ตลอดนะครับจะค้างน้ำใส่ใส่แปลงตลอดนะครับถ้าถ้าน้ำขาด
ค่ะ ค่ะ
วัชพืชก็จะจะขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องใส่น้ำไม่ให้น้ำขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงเดือนไหนคะเพราะว่าเราทำนอกฤดูค่ะ
ครับ ในช่วงเราจะเริ่มหว่านในช่วง เดือนกันยาครับ ช่วงเดือนกันยาก็ก็จะได้มาเก็บในช่วงเดือนตุลาเอพฤศจิกา ต้นเดือนพฤศจิกาก็จะได้เก็บนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อนี่คือการปลูกนะคะแล้วทีนี้มีวิธีการดูแลรักษายังไงคะเพราะว่าเห็นว่ามีเทคนิคในการทำผักพายให้
ครับ ครับ
เกิดนอกฤดูนะคะ
อ๋อในใน ในช่วงนอกฤดูนี้ก็จะความแตกต่างจากในฤดูก็จะมีเพิ่มเพิ่มแสงนะครับ เพิ่มใส่หลอดไฟให้ผักพายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในในช่วงนอกฤดูนี้แสงระยะแสงจะสั้นนะครับ พืชใบแต่ช่วงแสงจะออกดอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มเวลาแสงให้ ให้พืชอีกสักประมาณวันละสองสามชั่วโมงครับ ก็จะช่วยชะลอการออกดอก ผักก็จะได้โตขึ้นนะครับ
อ๋อเพราะว่าคือไม่ให้ออกดอกก่อนนะคะตรงนี้
ครับครับเร่งเร่งให้ผัก ออกดอกช้านะครับ
ค่ะคือใช้หลอดไฟ
ครับ
นะคะตรงนี้
ถ้าถ้าเราไม่ใส่นี่ต้น แค่ประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยก็จะออกดอกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้อ่าพอเราดูแลรักษาทีนี้พอการเก็บเกี่ยวล่ะคะเรามีวิธีการเก็บเกี่ยวยังไงแล้วก็จัดการยังไงนะคะ
อ๋อแล้วก็จะลงลงเก็บในแปลงเลยครับ ก็จะ ลงเหยียบเฉพาะในใน ในพื้นที่ที่เราเหยียบเดิมนะครับ ไม่ไม่เหยียบ
ค่ะ
ไปทั่วไปนะครับในเราจะมีมีรอยที่เราลงเก็บไว้แล้วเราก็เหยียบนะครับ ในในผักที่จะพอเก็บก็ประมาณยี่สิบห้าถึง สามสิบเซนนี่แหละครับ จะเก็บ
ค่ะ
ไปขายนะครับ ที่เราที่เราเก็บครับ
ค่ะสุดท้ายช่องทางการจำหน่ายนะคะตรงนี้ว่าเรานำผลผลิตไปขายที่ไหนแล้วก็มีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
อ๋อก็การตลาดนะครับ ก็ได้เก็บในมีรวบรวมในกลุ่มที่ปลูกผักพายด้วยกันนะครับ แล้วก็รวบรวมผลผลิตนะครับ ก็ไปส่ง ที่ตลาดเทศบาลวารินนะครับ ก็จะมีพ่อค้า ใน ต่างจังหวัด ต่างอำเภอมารับ ไปต่ออีกครับ ก็ไปส่งครับ
ค่ะ
ก็จะมีที่ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ศรีสะเกษในบริเวณที่ใกล้เคียงเราเนี่ยนะครับ รับไปขายครับ
อืม ค่ะท่านผู้ชมได้ทราบถึงการปลูกผักพายนอกฤดูของคุณทวีนะคะ วิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาเทคนิคการทำผักพายนอกฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็การตลาดกันแล้วนะคะตอนนี้คืออยากให้คุณทวีฝากข้อคิดดีๆแล้วก็คติดีๆให้ท่านผู้ชมที่ทำการเกษตรประสบความสำเร็จสักหน่อยนะคะ
อ๋อครับ ก็ขอฝากให้ที่เกษตรกรนะครับที่สนใจการเกษตรนะครับ เกษตรหมุนเวียนนะครับ ที่สนใจอยากปลูกผักพายนอกฤดูนะครับ ก็ ให้ได้มาศึกษาครับที่ ครับบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับตำบลบ้านโคกเซบูนตำบลสะสมิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นกิจกรรมเด่น ของการปลูกผักพายนอกฤดูของคุณทวีบัวมาซึ่งเป็น smart ต้นแบบของอำเภอวารินชำราบเรานะคะในครั้งต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆที่ไหนอย่าพลาดติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ